ทุกคนได้ยินเสียงผมใช่ไหมครับผม
ชัดเจนค่ะ
โอเคครับมาพบกับ session ของ Computer Union นะครับ ซึ่งจะพูดถึงเกี่ยวเรื่องของการเอา AI เข้าไปประยุกต์ใช้งานกับในภาคอุตสาหกรรมนะครับ เช่นการผลิตนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่านะครับพลิกโฉมอุตสาหกรรมการผลิตด้วย IBM AI and Analytics นะครับ ซึ่งนะครับ <coughs> ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนผมชื่อธรา มะลัยจันทร์นะครับ เป็น Senior System Engineer ของ Computer Union นะครับ ซึ่ง Computer Union เองเป็น Distributor ของ IBM ประเทศไทย นะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะระยะเวลาค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับผม <coughs> เราลง detail กันเลยนะครับ แน่นอนว่านะครับในภาคอุตสาหกรรมการผลิตในไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้บุคลากรที่เป็นมนุษย์นะครับ ในการเข้ามา มีกระบวนการทั้งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ ซึ่งนะครับการใช้มนุษย์ ในการเข้าไปทำงานในกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็คงต้องหนึ่งนะครับ มันใช้ ถ้าผลิตที่มีความต้องการเยอะนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวใช้คนเยอะเช่นตามไปด้วยเช่นเดียวกัน มันก็จะทำให้เกิด cost สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ และอีกอย่างคือ คนเองเนี่ยนะครับ มันจะมีในเรื่องของความเหนื่อยล้าความเขาเรียกว่าอะไร การที่เอาเครื่องจักรในการทำงานกับคนในการทำงานเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับการที่เอาเครื่องจักรหรือเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำงานปุ๊บนะครับ มันจะมีความสม่ำเสมอในเรื่องของการได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพออกมา แต่การใช้คนในการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า มันก็จะมีในเรื่องของความเหนื่อยล้าความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่เราจะก้าวไปเป็นเทคโนโลยี 4.0 เหมือนกับที่คำฮิตๆที่เขาได้ยินมากันมาสักปี 2 ปีที่ผ่านมาแล้วปุ๊บนะครับหนึ่งนะครับกระบวนการต่างๆของภาคอุตสาหกรรมเองในโรงงานอุตสาหกรรมเองนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยน vision ใหม่ นะครับ ก็คือตั้งแต่ในเรื่องของการที่อยากต้องการที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับในการผลิตสินค้านะครับ กระบวนการต่างๆ ไปจนถึงจากต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ เพื่อให้ได้อะไรเพื่อให้ได้ในส่วนของคุณภาพของสินค้าออกมานะครับ สู่ท้องตลาดที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็กระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนี่แหละคือเป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะครับ จะบอกว่าก่อให้เกิดในเรื่องของตัว cost ที่มันสูงขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งกระบวนการนะครับมีความไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ <coughs> มี กระบวนการที่ทำให้เกิดนะครับในเรื่องของตัวสินค้าที่มัน defect ขึ้นมานะครับ ก็จะยิ่งทำให้ในส่วนของ cost เนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ มันจะตอบโจทย์ได้ในเรื่องของการที่เอา solution ต่างๆ ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยนะครับเข้ามานะครับมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของที่ผมกำลังพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับถ้าในกรณีที่นะครับเวลาที่เราผลิตสินค้าอะไรก็ตามในโรงงานอุตสาหกรรมมีการผลิตนะครับตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางนะครับ ปกติปุ๊บนะครับการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า หรือตรวจสอบกระบวนการทำงานทุก process นะครับเราจะใช้มนุษย์ในการตรวจสอบ ถ้าองค์กรไหนหรือบริษัทไหนที่ยังไม่ได้มีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับก็คือจะใช้คนในการตรวจสอบทั้งหมดนะครับมีไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพยากรณ์ว่ามันจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับ จะดีกว่าถ้าเรามี solution ที่จะมาช่วยนะครับในเรื่องของ มอนิเตอร์กระบวนการต่างๆ เช่นนะครับทำการ detect ว่านะครับสิ่งที่มัน ควรจะได้มันจะต้องเป็นอย่างไร แล้วก็สิ่งที่มันควรจะต้องเอาไปแก้ไขต้องเป็นยังไง เช่นนะครับการ detect ว่านะครับสินค้ามันมี defect หรือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีนะครับเป็นอย่างไร โดยปกติแล้วนะครับ การตรวจสอบคุณภาพของสินค้า มันไม่ควรจะมาตรวจสอบตอนที่ได้สินค้าออกมาแล้ว มันควรจะต้องตรวจสอบทุกกระบวนการนะครับทุกกระบวนการที่มีการผลิตออกมา ตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำนะครับเพื่อป้องกันการผลิตที่นะครับมีความสูญเสียนะครับเกิดขึ้น แล้วก็เป็นในเรื่องของการเพิ่ม cost ในเรื่องของการทำ rework นะครับ มันจะดีมากถ้ามี solution ที่จะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ monitoring แล้วก็การทำ prediction นะครับจากการที่เอาข้อมูลที่มีอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีในเรื่องของการทำการแนะนำด้วยว่าคือในสิ่งที่นะครับสิ่งที่เราได้มาจากกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าในกรณีที่ผลิตอยู่ปุ๊บอยู่ดีๆปุ๊บเครื่องจักรมีการ ชำรุดเสียหายหรือว่าพังลงไปนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับยิวในเรื่องของการผลิตมันจะเป็นอะไรที่จะต้องหยุดแล้วมันจะต้องสูญเสียนะครับในเรื่องของรายได้ที่เราจะต้องส่งออกในเรื่องของสินค้านั้นๆเพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับ tool พวกนี้มันจะมาช่วยในเรื่องของการ มอนิเตอร์ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะครับว่าคือเอ้ยมันมีอาการว่ามันจะเสียแล้วนะควรจะต้อง action ยังไงกับมันต่อไปนะครับ solution ที่ผมว่าเนี่ยนะครับมันจะเป็น solution ที่เรียกว่า Visual Inspection ซึ่งเป็น solution ของ IBM ซึ่งผมจะลง detail ในเรื่องของ solution นี้นะครับซึ่ง solution ที่เป็นในตัว Visual Inspection นะครับ for manufacturing นะครับเขาจะดีไซน์ระบบขึ้นมาเพื่อที่จะทำเกี่ยวเรื่องของนะครับสองกรณีด้วยกันหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของ Computer Vision ที่จะเอามาช่วยตรวจสอบนะครับในเรื่องของการทำการ detect นะครับการทำ correct นะครับตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำหมายความว่ายังไง ตั้งแต่กระบวนการผลิตในแต่ละขั้นตอนปุ๊บจะต้องมีการตรวจสอบต้องมีการทำ inspection อยู่เสมอ ไม่ได้หมายความว่าคือพอได้สินค้ามาแล้วค่อยตรวจสอบ เพราะฉะนั้นปุ๊บมันจะต้องตรวจสอบทุกกระบวนการนะครับถ้ามันมีความผิดปกติตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะ alert ขึ้นมาแล้วบอกว่าคือผิดนะครับแล้วก็สามารถที่ต้องเอาไปแก้ไขต่อในกระบวนการต่อไปนะครับแล้วก็ solution นี้นะครับมันจะช่วยลดในเรื่องของการทำ inspection cost นะครับการทำ inspection ส่วนใหญ่แล้วครับถ้าใช้มนุษย์ในการตรวจสอบ ถ้ามีการผลิตกำลังมากๆนะครับเยอะมากๆปุ๊บคนก็ต้องใช้เยอะตามไปด้วย นั่นหมายความว่าคือ cost ก็ต้องสูงตามไปด้วย เราเอาความสามารถของคนที่มีการทำ inspection เนี่ยครับมายัดใส่ในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นลักษณะของการทำ AI นะครับเพื่อให้สามารถคอมพิวเตอร์ได้เรียนรู้นะครับเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีความสม่ำเสมอในการตรวจสอบนะครับมีความแม่นยำนะครับเพื่อลดนะครับในส่วนของในตัว พนักงานที่จะช่วยในเรื่องของการทำตรวจสอบ ไม่ได้หมายความว่าคือลดความสำคัญของคนลงนะ คนเนี่ยสามารถเอาไปสร้างอย่างอื่น เอาไปทำอย่างอื่นได้ สามารถที่อะไรที่ก็ตามที่มันทำซ้ำๆทำเป็นแบบ routine นะครับ ให้คอมพิวเตอร์เป็นตัวทำไป เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยคนเอาไปสร้าง productivity อื่นๆ ที่มันสามารถที่จะก่อให้เกิด innovation ใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับมันยังมีในส่วนของตัวในเรื่องของการทำเวลาที่เราผลิตสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราจะต้องมีวัตถุดิบในการเอามาผลิตถูกต้องไหมครับ ถ้าสมมติว่าผลิตไปแล้วปรากฏว่าออกมาเป็นสินค้าแล้วแต่เป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ หมายความว่ายังไง หมายความว่านะครับสินค้าเนี้ยนะครับมันจะถูกออกไปสู่ท้องตลาดโดยที่ มันจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กร สร้างความเสียหายให้กับแบรนด์ของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ สิ่งที่มันจะต้องทำแก้ไขปกติสิ่งที่มันจะต้องมีการป้องกันก็คือในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าในทุก ๆ ขั้นตอนนะครับ แล้วมันก็จะช่วยลดในเรื่องของการที่ เวลาที่เราเอามา rework หรือว่า material ที่เราเอาไปทำปกติแล้วบาง material ที่เอาไปทำเสร็จปุ๊บพอประกอบเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้ว พอจะเอากลับมา rework มันทำไม่ได้ มันต้องทิ้งทั้งชิ้น มันต้องทิ้งทั้งชิ้นนะครับ แล้วเอาไปเอาชิ้นใหม่เอา material ใหม่มาเพื่อทำการสร้างมาให้มันเกิดสินค้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับ ถ้ามีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าเออโทษสิตรวจสอบคุณภาพ ตรวจสอบกระบวนการทำงานการผลิตต่างๆนะครับ ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะครับ มันก็จะช่วยลดตรงนี้ลงไปได้ นะครับผม คราวนี้นะครับ solution ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับชื่อเต็มๆของมันคือ Maximo Visual Inspection Solution ซึ่งเป็น solution ของ IBM ซึ่งดีไซน์ขึ้นมาสำหรับงานที่เป็นในเรื่องของการทำ inspection โดยใช้ เขาเรียกว่าอะไร โดยใช้ Computer Vision นะครับ Computer Vision นะครับ มันจะมีส่วนประกอบอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Maximo Visual Inspection ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการทำ Training Model ก็คือการเอาคอมพิวเตอร์ให้เรียนรู้ว่าคือสิ่งใดที่ควรที่จะทำสิ่งใดที่ไม่ควรทำสิ่งใดที่เป็นความผิดปกติ defect หรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บตรงนี้จะเป็นตัวเรียนรู้ของมันนะครับ ก็คือส่วนแรก ส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของตัว Maximo Visual Inspection Aid Aid หมายความว่าคือนะครับดูจากรูปนะฮะมันจะมี Edge Device หรือ Computer Server ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็น Edge นะครับเพื่อที่จะทำในเรื่องของการไป connect กับนะครับในส่วนของกล้องนะครับกล้องที่ใช้แทนตามนุษย์โดยปกติปุ๊บเนี่ยถ้าใช้คนตรวจสอบก็คือต้องใช้ตาดูถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้ปุ๊บเนี่ยให้คอมพิวเตอร์มีตาก็คือโดยใช้กล้องนะครับในการ integrate เข้าไป และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ทำการ inference ก็คือรับภาพมาจากกล้องแล้วหลังจากนั้นปุ๊บให้คอมพิวเตอร์ process ว่าอันนี้มัน defect หรือไม่ defect ของสินค้า หรือกระบวนการทำ ผลิตต่างๆนะครับ มันมีความถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือง่ายๆหน่อยก็คือในเรื่องของการใช้ mobile device นะครับแอปพลิเคชันลงไปใน mobile device แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็สามารถที่จะ deploy model นะครับลงไปในมือถือเราแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเอาไปทำการ inspection เอาไปทำการตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะครับต่างๆที่อยู่ในรายการผลิตของเราได้ที่ทั้งที่เป็นแบบออนไลน์และเป็นแบบออฟไลน์นะนี่คือในเรื่องของ solution นะครับคราวนี้ key benefit ของตัวไอตัว IBM Maximo Visual Inspection นะครับก็คือ1นะครับมันทำงานได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ ง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็มีความแม่นยำหมายความว่ายังไงนะครับเขาเขียนบอกว่า AI for everyone หมายความว่าปกติถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ AI ปุ๊บเรามักจะถึงอะไรที่มันยุ่งยากและวุ่นวายมันต้อง coding มันต้องเขียนโปรแกรมนะครับแต่อันเนี้ย solution นี้ไม่ต้องนะครับเราสามารถเอาเมาส์คลิกคลิกลากๆเหมือนกับการใช้ Windows ได้เลย เราสามารถ training เราสามารถสอนเอาข้อมูลยัดใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ แล้วหลังจากนั้นเสร็จก็บอกว่าอันนี้นะครับเป็นกระบวนการทำงานที่ผิดปกติ อันนี้นะเป็นกระบวนการทำงานที่ถูกต้อง อันนี้นะเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานผ่านเกณฑ์ QC อันนี้นะเป็นสินค้าที่ defect นะครับเราสามารถสอนมันได้โดยการที่เอารูปเอาวิดีโอเข้าไปแล้วก็สอนมันแบบคลิกๆลากๆได้โดยที่ต้องไม่ต้องมีความรู้programming แล้วกระบวนการทำงานของมันจะเป็นแบบลักษณะของ automation แล้วก็ support ในเรื่องของการใช้งานจาก mobile device ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับในเรื่องของการสเกลโดยการที่เราสามารถเอา Data ที่เรามีอยู่นะครับเป็นข้อมูลของสินค้าหรือกระบวนการทำงานของการผลิตของเรา ยัดใส่เข้าไปใน AI แล้วหลังจากนั้นเสร็จมันจะทำตามนะครับในส่วนของข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปนะครับและมันสามารถทำเป็นแบบลักษณะของ real time นะครับสามารถทำในเรื่องของไอ้ตัว error proving ได้นะครับ error ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับจะต้องแก้ไขนะแก้ไขแล้วต้องแก้ไขอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่นะครับ solution นี้มันสามารถที่จะทำได้ หลักการทำงานของมันง่ายๆเลยก็คือ1นะครับ solution นี้นะครับพูดแบบง่ายๆเลยก็คือการทำ AI แน่นอนว่ามันจะต้องมีการป้อนข้อมูลเข้าไปถูกต้องไหมครับป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วก็การทำ labeling การป้อนข้อมูลเข้าไปหมายความว่าคือสอนให้มันรู้ว่านะครับกระบวนการผลิตนะครับหรือสินค้าใดๆ มี defect เป็นอย่างไร สินค้าที่มีคุณภาพเป็นอย่างไร แล้วหลังจากนั้นปุ๊บสอนให้มันโดยการที่เอาเมาส์ไปวงรอบบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าที่ดี อันนี้เป็นสินค้าที่มี defect แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเมื่อเอาข้อมูลใส่เข้าไปปุ๊บแล้วหลังจากนั้นก็ training ทำการ train ทำการ train หมายความว่าคือนะครับเอาข้อมูลที่เรายัดใส่เข้าไปให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้แล้วจดจำไว้นะครับจดจำไว้แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเรียนรู้และจดจำเสร็จปุ๊บก็ทำการ deploy ออกมาให้มันได้โมเดลเป็น AI แล้วสุดท้ายก็เอาไปใช้งานในสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวผมจะมีภาพไดอะแกรมให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ากระบวนการทำงานแล้วก็ทาง solution ของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเป็นแบบไหนโอเคนะโอเค นี่คือหลักการทำงานเบื้องต้นของมัน label train แล้วก็ deploy นะครับโอเคนะครับ พอ deploy ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะต้องเอาไปใช้งานตอนที่เราเอาไปใช้งานจริงๆ มันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือนะครับสมมติว่านี่เป็น plant งานนะครับเป็น plant การผลิตต่างๆนะครับ มันก็จะมีกล้องนะครับที่เอาไว้ตรวจจับในกระบวนการต่างๆของเรา หรือว่าตรวจจับคุณภาพของสินค้าที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งนะครับภาพที่ได้นะครับมาทำการ inference นะครับมาทำการตรวจเช็คนะครับร่วมกับนะครับในส่วนของ computer aid นั้นๆนะครับคอมพิวเตอร์ที่อยู่ติดกับกล้องตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น Visual Inspection Aid นะครับจะเป็นพวกไอตัวอุปกรณ์ที่ทำ Edge Device โดยเฉพาะหรือเป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่ดีไซน์มาสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับนี่คือหลักการทำงานเวลาที่ไปอยู่ใน plant งานนะครับ นอกจากนั้นนะครับมันยังสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเราเวลาที่เราการทำ inspection เนี่ยมันจะต้องมีการออนไลน์เข้ากับระบบถูกต้องไหมครับ เราสามารถที่จะติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ Visual Inspection นะครับของ IBM ลงไปใน Mobile Device นะครับที่เป็น iOS นะครับเราติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการ train มันจะทำการ deploy นะครับในส่วนของไอตัว AI model ที่มันการ train มาแล้วมาไว้ในมือถือของเรา แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเราเอาไอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ไปถ่ายรูปสินค้าหรือว่าถ่ายรูปนะครับในส่วนของ Product ที่เราต้องการตรวจสอบว่ามันทำการมี defect หรือไม่ว่ามันได้คุณภาพหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะทำการ alert ขึ้นมาให้เราว่าคือสินค้าตัวนี้นะมี defect นะมีความถูกต้องแม่นยำมากน้อยขนาดไหนนะครับออกมาในมือถือให้เราเห็น เพราะบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องแบบออนไลน์เสมอไป เราสามารถเอาแบบลักษณะของออฟไลน์นะครับผ่านมือถือเหมือนเอากล้องไปถ่ายปุ๊บแชะแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้ defect นะครับกระบวนการการใช้ mobile เนี่ยนะครับใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับในการทำลงนะครับ install software correct แล้วก็ inspect แล้วก็จะ alert มาให้เราเห็นนะครับมันสามารถเอาไป integrate กับเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับสรุปนะครับในเรื่องของไอตัว visual inspection นะครับมันจะช่วยอะไรบ้างหนึ่งนะครับมันช่วยนะครับ reduce ในเรื่องของการ reworks นะครับถ้าสมมติว่ามีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าอยู่ทุกๆ ทุก ๆ กระบวนการนะครับ มันจะลดของการที่จะต้องเอามาแก้ไขนะครับในการทำงานได้นะครับเนื่องจากลดของการ rework เสร็จปุ๊บก็จะลดในเรื่องของคนทำงานลงตามไปด้วยนะครับผม inspection cost นะครับก็จะถูกลดตามลงไปด้วย เพราะว่าคือมันตรวจสอบอยู่แล้วทุก ๆ กระบวนการ ลดในเรื่องของการ maintenance นะครับ maintenance นะครับ maintenance เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในส่วนของตัวคุณภาพของสินค้าเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นรวมไปถึงในเรื่องของตัวเครื่องไม้เครื่องมือด้วยนะครับคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ใน solution นี้มันสามารถ integrate ร่วมกับในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ฟังเสียงของเครื่องจักรได้ด้วย อันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นลักษณะของ vision ของการมองเห็นนะครับ solution นี้มันสามารถไป integrate กับ solution หนึ่งที่เรียกว่านะครับ IBM Acoustic Insight ซึ่งมันจะสามารถฟังเสียงเครื่องจักรได้ด้วยว่านะครับมันเป็นเสียงที่ผิดปกติหรือไม่นะครับแล้วมันก็สามารถที่จะพยากรณ์ออกมาได้ว่าคือ เครื่องจักรเนี้ยนะครับกำลังจะเสียหรือยังนะครับและหลังนั้นปุ๊บเราก็ต้องแก้ปัญหาก่อนที่มันจะหยุดชะงักในการผลิตของเรานะครับและนอกจากนั้นคือมันก็จะช่วย protect ในเรื่องของเขาเรียกว่าชื่อเสียงของแบรนด์ของเราได้ด้วยนะครับนี่คือประโยชน์ของตัว Visual Inspection นะครับ use case ต่างๆนะครับเอาในเมืองนอกก่อนก่อนที่มาในเมืองไทยนะครับโอเคบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของประกอบรถยนต์นะครับ ประกอบโครงประกอบไอตัวชาซิสของรถยนต์นะครับก็จะใช้นะครับในส่วนของตัว Computer Vision นะครับโดยใช้คุณสมบัติของ AI Vision ของ IBM นี่แหละนะครับเข้าไปช่วยนะครับตรวจสอบคุณภาพของกระบวนการต่างๆ ที่มีการผลิต เช่น มีการเชื่อม มีการเขาเรียกว่าอะไร มีการเชื่อมเพื่อให้มันชิ้นงานให้มันสามารถต่อกันนะครับ การเชื่อมที่มีความสมบูรณ์ไม่มีความสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยกล้องมันสามารถที่จะจับ แล้วก็สามารถที่บอกว่าคืออันนี้ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ผ่านไม่ผ่าน และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะทำไปเรื่อยๆ แล้วกระบวนการก็จะตรวจสอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกกระบวนการ และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับไม่ต้องใช้คนนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะได้นะครับในส่วนของตัว Product ขึ้นมานะครับได้ปริมาณที่ต้องการตามทันเวลานะครับก็คือ productivity นะครับมันจะดีกว่าการที่ใช้เป็นแบบลักษณะ ของ manual นะครับนี่คือหลักการนะครับนี่คือหลักการแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่ง นะครับ โอเค solution นี้มันสามารถไปปลั๊กกับในส่วนของเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของเป็น modular ได้นะครับที่เป็นแบบลักษณะของการซ็อกเก็ตในการประกอบกันนะครับเราสามารถสอนให้คอมพิวเตอร์นะครับเรียนรู้ว่านะครับสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับในเรื่องของการที่จะทำการประกอบนะครับมันจะต้องทำยังไงบ้างมันสามารถไป integrate กับในส่วนของตัวที่เป็น robot นะครับเพื่อให้มันสามารถทำงานได้ถูกต้องได้ด้วยนะครับเพื่อลดนะครับในเรื่องของ error ในเรื่องของกระบวนการ process ต่างๆเพราะว่าการทำทุกอย่างที่เป็นลักษณะของ socket เนี่ยคือมันก็เป็นอะไรที่เป็น pattern ตายตัวนะครับ pattern ตายตัวเพราะฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยการเอาคนไปเสียเวลาในเรื่องของการทำตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่จะเป็นการ invest ที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเอาคนไปทำเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นปุ๊บเรื่องพวกนี้สามารถอะไรก็ตามที่ทำเป็นซ้ำๆทำเป็นแบบลักษณะของ routine สามารถที่จะให้คอมพิวเตอร์เป็นตัวจัดการได้เป็นตัวจัดการได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ IBM เองนะครับ IBM เองเนี่ยนะครับ IBM เนี่ยจะผลิตคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Enterprise Server ที่จะออกสู่ในเรื่องของตัวภาค เอาไปตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่มีการ run ที่เป็นแบบลักษณะของ IT Business ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Mainframe ของ IBM ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับ ที่เป็นลักษณะของซีรีส์ไหนก็ตามนะครับก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าก่อนที่นะครับ จะส่งไปถึงยัง customer หรือว่า end user นะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บกระบวนการตรวจสอบเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นะครับมันถูกดีไซน์ขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของซ็อกเก็ตเป็นโมดูลก็เหมือนกับถ้าใครเคยประกอบคอมพิวเตอร์มันก็จะมีในเรื่องของ pin ของอะไรเงี้ยที่เป็นซ็อกเก็ตที่ประกอบกันสิ่งที่มันจะตรวจสอบยากมากที่สุดก็คือในเรื่องของตัวพื้นที่ที่มันมองเห็นได้ยากเช่นในเรื่องของพวกขา pin ต่างๆที่มันจะเป็นซ็อกเก็ตในการสวมเข้าหากันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับปกติเราใช้ตาคนบางทีมันเล็กมากมันมองไม่เห็นเพราะนั้นปุ๊บเราใช้คอมพิวเตอร์นะครับมาทำการ integrate กับในส่วนของ computer vision นะครับไอ้โทษทีใช้กล้องมาตรวจมาใช้ร่วมงานกับ computer vision แล้วช่วยในการตรวจสอบนะครับเพื่อให้มันทำการ ตรวจสอบแทนมนุษย์แล้วมันก็จะมีความแม่นยำในการตรวจสอบแล้วก็รวดเร็วด้วยแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับการประกอบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็นคุณภาพของสินค้าที่จะออกไปสู่นะครับในส่วนของ end user หรือว่า customer เนี่ยนะครับได้ สินค้าที่มีคุณภาพนะครับสังเกตว่าคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ของ IBM จะมักไม่ค่อยมีเกี่ยวกับเรื่องของ ความผิดปกตินะครับเพราะว่าคือเป็นคอมพิวเตอร์ที่ถูก build แบบเสร็จมาแล้วจากต้นทางที่นะครับมีการตรวจสอบคุณภาพที่ดีโดยกระบวนการที่นะครับทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับน้อยมากที่จะมีในส่วนของตัวความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ solution พวกนี้ IBM ก็ใช้เองไม่ได้หมายความว่าออกทำออกมาขายนะครับให้กับคนอื่นใช้อย่างเดียวตัวเองก็สามารถก็เอา solution ตรงนี้นะครับไปใช้งานเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับ โอเคตัวอย่างอื่นๆนะครับตัวอย่างอื่นๆอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่นะครับ Computer Union เองร่วมกับ IBM แล้วก็นะครับ นะครับไปคุยได้มีโอกาสคุยกับในส่วนของตัวพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางนะครับแล้วก็รวมถึงแม้ขนาดใหญ่ที่ผลิตสินค้าประเภทนะครับต่างๆ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างประมาณ 4-5 อันด้วยกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นะครับเราทำจริงๆกับสินค้าประเภทนี้เป็นอยู่ในช่วงของการทำ POC หรือว่า test กำลัง demo กันนะครับก็คือโดยที่เอา Computer Vision ที่เป็น Maximo Visual Inspection นี่แหละนะครับไปทำการนะครับ inspect นะครับกระบวนการตรวจสอบคุณภาพของสินค้านะครับต่างๆ ตัวอย่างที่ 1 ก็คือหินเจียระไน เขาเรียกว่าหินเจียระไนไหมหินเจียนะครับหินเจียก็คือนะครับมันจะเป็นจานนะครับเวลาผลิตหินเจียมาปุ๊บนะครับ ตัวที่มีคุณภาพนะครับจริงๆมันก็ดูด้วยตาเปล่าได้นี่แหละอะไรก็ตามที่ดูด้วยตาเปล่าดูด้วยตาเปล่าได้นี่แหละก็คือใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบแทนเพราะอะไรเพราะคนเองนะครับถ้าสมมติว่าผลิตเป็นล้านล้านชิ้นในวันหนึ่งนะครับจะใช้คนในการตรวจสอบคงใช้เยอะมากนะครับแล้วก็คงต้องใช้คนมหาศาลแล้วก็ใช้เวลาของคนเนี่ยมากนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ตรวจสอบเป็นแบบ routine อยู่แล้วนะครับตรงนี้ดูก็รู้ว่าตรงไหนมันมี defect ถูกต้องไหมครับอันนี้มันมีรอยบิ่นอันนี้มันมีรอยด่างถูกต้องไหมนะครับถ้าสมมติว่าเราผลิตออกมาเป็นล้านชิ้นอย่างเงี้ยโอ้มันคงไม่ไหวที่จะให้คนมานั่งดูนั่งดูนั่งดูถูกต้องไหมครับถ้างั้นปุ๊บเนี่ยครับผลิตเสร็จแล้วปุ๊บวิ่งออกมาตามสายพานลำเลียงเลยและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บใช้กล้องในตัวจับแล้วก็เอา computer vision เนี่ยไปทำการตรวจจับว่าตรงเนี้ยมันมี defect หรือไม่ นะครับมันมี defect หรือไม่นะครับอันเนี้ยนะครับเป็นตัวอย่างของการทำนะครับโดยใช้ computer vision ที่ Computer Union ร่วมกับ IBM แล้วก็ทำกับในส่วนของตัวลูกค้าที่เป็น ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของการทำหินเจียนะครับสามารถที่เอาไป apply ใช้งานได้นะครับผมต่อมาอันที่2นะครับ อันที่2นะครับอันนี้นะครับเป็นการผลิตน็อตออกมาผลิตน็อตมันจะมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กขนาดใหญ่และขนาดเล็กแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเวลาผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยมันเกิดมาจากการกลึงนะครับเหล็กออกมาให้เป็นเกลียวนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นครูดเป็นรูดในเรื่องของเกลียวต่างๆโดยปกติแล้วเวลาที่ยิ่งมันวาวเท่าไหร่ปุ๊บการมองเห็นของคนก็จะยิ่งยากมากเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดสูงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราเอา computer vision นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของการทำ AI นะครับไปช่วยตรวจสอบดูโดยใช้ร่วมกับกล้องที่มีคุณภาพในการกำลังขยายที่สูงขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับโดยปกติแล้วนะครับเท่าที่ผมไปเห็นนะครับโรงงานผลิตพวกนี้นะครับถ้ายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเอา AI หรือว่าเอาเทคโนโลยีไปใช้กับในส่วนของไอ้ตัว ภาคการผลิตของเขาเขาจะใช้คนนะครับใช้คนในการตรวจสอบโดยที่เอาน็อตเนี่ยนะครับมาให้คนมองดูแล้วก็หมุนรอบด้านแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเอามือลูบๆคลำๆดูเพราะฉะนั้นปุ๊บกว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นถามว่าถ้าผลิตเป็นล้านล่ะวันหนึ่งจะต้องใช้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับคอมพิวเตอร์มันสามารถที่จะ ตรวจสอบได้แทนคนโดยใช้แทนตาคนนะครับโดยแล้วก็หมุนได้หลายมิติด้วยนะครับในกรณีที่เราจะให้มันเห็นหลายมิติด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นหนึ่งตัวอย่างหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับขนาด กลางนะครับในการผลิตน็อตขึ้นมาจริงๆน็อตเขาไม่มีแบบเดียวเขามีหลายหลายหลายอย่างมากนะครับเราก็เอาในเรื่องของ computer vision ในเรื่องของ Visual Inspection นี่แหละไปทำการตรวจสอบช่วยตรวจสอบและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับกำลังอยู่ในขั้นกระบวนการ process ว่าจะตัดสินใจในการเอาเนี้ยเข้าไปช่วยนะครับในเรื่องของการทำ production จริงๆนะครับผม ต่อมานะครับ <coughs> นอกจากนั้นนะครับมันยังมีเรื่องของการ เวลาที่นะครับโรงงานอุตสาหกรรมในการเขาเรียกว่าอะไรผลิตเป็นเหล็กออกมาเป็นแท่งๆนะครับออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการตัดเหล็กถูกต้องไหมตัดเหล็กนะครับซึ่งการตัดเหล็กตรงนี้มันจะมีจำนวนมากแล้วมีเขาเรียกว่าอะไรจำนวนมากไม่พอแล้วก็พื้นที่เป็นลักษณะของ restrict area ด้วยคนก็ไม่ควรที่จะอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งมันอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับเขาก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราเอา AI ที่เป็น Visual Inspection เนี่ยนะครับไปช่วยในการตรวจสอบแทนมนุษย์ดีไหมนะครับช่วงอันนี้นะครับเราก็ไปได้ตัวอย่างของจริงมาเพื่อทำการเอามาทำการตรวจสอบนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่ยกมา 3-4 ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นของจริงที่เราทำจริงกับในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเป็นการทำ POC Proof of Concept เกี่ยวกับเรื่องของการทำเอา AI เข้าไปใช้งาน เพราะฉะนั้นปุ๊บนะครับ มันสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่านะครับชิ้นไหนนะครับ สินค้าตัวไหนหรือวัตถุดิบไหนนะครับมี defect อยู่หรือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ หรือว่าเป็น material ที่มีคุณภาพนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เรายกมานะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับถ้าในกรณีที่นะครับการผลิตสินค้าของเราเนี่ยนะครับการผลิตสินค้าของเราเป็นแบบลักษณะของเป็น packaging เป็นหีบห่อมันจะต้องมีสินค้าหลายๆชิ้นอยู่ในกล่องของนั้น หรืออยู่ในห่อห่อนั้นนะครับ ปกติแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราผลิตไม่เท่าไหร่นะครับเป็นหลักร้อยหลักพันโอเคเอาคนตรวจสอบได้ไม่น่ามีประเด็น แต่ถ้าสมมติว่าเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านในการผลิตในแต่ละวันต่อไปปุ๊บคนคงไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใช้ computer vision ในการตรวจสอบนะครับอาจจะมีนะครับกล่องของมันแล้วหลังนั้นปุ๊บเลื่อนลงมาตามสายพานลำเลียงแล้วกล้องในการตรวจจับและหลังจากนั้นเสร็จบอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้ยังขาดไปนะครับกล่องนี้ยังขาดสินค้าอะไรไป มันสามารถที่จะระบุได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการเอาไป adapt ใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการทำ AI โดยใช้ Vision ในการตรวจสอบ อันไหนที่ขาดไปมันก็จะแจ้งขึ้นมาว่านะครับกล่องนี้นะรหัสสินค้านี้นะครับมีอุปกรณ์บางอย่างที่ขาดหายไปดังนั้นปุ๊บเนี่ยกลับไป rework คำว่ากลับไป rework ก็คือกลับไปใส่ใหม่ หรือว่าเอาไปเพิ่มเติม แล้วค่อยเอากลับมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งกระบวนการจะต้องมีการเป็นแบบลักษณะของเป็น automate นะครับเป็นลักษณะของ automate จริง ๆ แล้วก่อนที่เราจะเอา AI มาใช้งาน ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนก่อน vision ในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนกระบวนการ process การทำงาน ให้มันเป็น automate ก่อนให้มันเป็น automatic หรือกึ่ง automatic นะครับกึ่ง automatic แต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นนะครับลักษณะของ manual อยู่นะครับมันก็อาจจะช่วยได้บ้างในบางมิติ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เต็ม 100%นะครับก็ AI มันก็จะใช้ได้บางเป็นบางมิตินะครับแต่กระบวนการ process ของเดิมที่เรามีอยู่ยังคงต้องมีไว้ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเป็น modern มากยิ่งขึ้นนะโอเคนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปตัวอย่างสินค้าประเภทหนึ่งนะครับเป็นการเหมือนกับผลิต กล่องที่เป็นเหมือนกล้องไอตัว telescope ออกมา แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บในกล่องนั้นมันก็จะมีกล้องมีขากล้องแล้วก็มีผ้าเช็ดเลนส์ใช่ไหมครับ ผลิตจำนวนเยอะเลยนะครับ และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ คนคงไปตรวจสอบไม่ไหวนะครับแต่บางทีปุ๊บนะครับเคยเห็นสิ่งที่เราได้สินค้าอะไรบางอย่างที่มันมาถึงตัวเราแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บปรากฏว่าของมันไม่ครบไหมฮะเวลาที่เราสั่ง อันนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเลยที่เราได้ของที่ไม่มีคุณภาพ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเจ้าของสินค้าก็จะได้รับ feedback ที่ไม่ดีนะครับกับในส่วนของไอ้ตัวเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราควรจะป้องกันตั้งแต่แรกก่อนที่มันจะมีการนะครับเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับ เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งคือ PCB เห็นไหม PCB ก็คือเป็นแผ่นปริ้นนะครับ เป็นแผ่นปริ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาไปตรวจสอบในเรื่องของแผ่นปริ้นได้ ตรงไหนบัตรกรีดีไม่ดีอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ ก็เอาเป็นลักษณะของการแบบนี้ขึ้นมา เป็นตัวอย่าง3 4ตัว โอเค full solution ของมันเป็นแบบนี้นะครับ มีการเอา Data เข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากอะไรก็แล้วกล้องนะครับ Data ingestion นะครับเข้ามา หรือว่าเป็นภาพในการสอนให้computer vision มันเรียนรู้ว่าคือมันอะไรถูกอะไรผิด และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ทำการ export ออกมาเป็นโมเดล แล้วไปยัดใส่ใน computer aid นะครับ aid นะครับบวกกับกล้องตาม plant ต่างๆ หรือใช้ mobile device นะครับ mobile device มันก็สามารถที่จะ process ตามกระบวนการตรงนี้ได้ครับ หลักการทำงานของมันก็คือ1นะครับ ingest data 2ทำการ labeling 3ทำ training 4 deploy เพื่อที่ทำการใช้งานนั่นเองนะครับนั่นเองนะโอเคนะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันคงเป็นสั้นๆ เพราะว่ามันระยะเวลามันมีข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าใครมีความต้องการอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวติดต่อ Computer Union ขึ้นมาอ่ะทุกท่านครับผมรบกวน capture หน้านี้ หรือทำการสแกน QR code เพื่อทำการ feedback ทำ feedback form ให้นิดนึงนะครับซึ่งมันจะมีการลุ้นรับอีกรับฟุตนะครับมูลค่า 300 บาทนะครับจะประกาศทางแฟนเพจของ Computer Union ผ่านทาง Facebook นะครับผม capture ไปก่อนก็ได้หรือว่าสแกนเลยนะครับสแกนเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็พอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บก็ไปทำ feedback form ทำที่หลังก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทำตอนนี้นะครับผมโอเค แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเมื่อทำเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะประกาศทางด้านนะครับในส่วนของตัวแฟนเพจนะครับโอเค ช่องทางการติดต่อนะครับ Computer Union ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของตัว YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวเว็บไซต์ของ IBM ไอ้โทษทีเว็บไซต์ของ Computer Union แล้วก็อีเมล address ตามนี้นะครับ capture ไว้ได้เลย capture ไว้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับเวลาของผมนะครับก็น่าจะผมขออนุญาตค้างไว้ที่หน้านี้นะครับเวลาของผมน่าจะหมดแล้วนะครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อ Computer Union ได้จากเมื่อสักครู่นี้นะครับผมโอเคสำหรับเนื้อหาของผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ